สวัสดีค่ะ ย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ก็พามารู้จักกับเขียวหมื่นปีนะคะ เป็นพันธุ์อโกลนีมานะคะ อีกตัวหนึ่งนะ เป็นไม้มงคลนะ ทนต่อที่มีแสงแดดน้อย ดูแลง่าย ใบลายสวยงาม เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรีนะ และยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าจะทำให้ผู้ที่ปลูกหรือว่าเลี้ยงเขียวหมื่นปีนี้จะมีอายุยืนยาวนะ ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านมหาเศรษฐีนะคะ ถ้าคนไหนปลูกแล้วก็มีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีก็หลายอย่างนะคะ มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะก็มีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะว่าใบของเขียวหมื่นปีนี้จะมีอัตราการคายความชื้นสูง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการดูดสารพิษจำพวกสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศนะคะ หรือว่าดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศสูงมากนะ จึงเหมาะที่จะปลูกไว้ในตัวอาคารหรือว่าบริเวณบ้านเรือน หรือในห้องนอนนะคะ เราสามารถที่จะปลูกเขียวหมื่นปีไว้ได้ เพื่อที่จะช่วยดูดพวกสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์นี่ออกไปจากตัวอาคารหรือว่าออกจากห้องนอนของเรานะคะ ถ้าเราแยกต้นเล็กๆออกมาแล้วก็ปลูกใส่กระถางเล็กๆนะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่ในโอกาสต่างๆ เพราะว่าใบของเขานี่จะมีสีเขียวตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าหากว่าเรารดน้ำดูแลรักษาเขาไปตลอดนี่ เขาจะไม่แห้งไม่เหี่ยวเลยนะ สำหรับการปลูกเขียวหมื่นปีนะคะ วัสดุต้องโปร่งนะ อย่างต้องเป็นดินผสมกับเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ปุ๋ยคอกบ้างนะ หรืออาจจะมีใบก้ามปูด้วยนะ บางคนเขาก็จะไม่ค่อยใส่ดินนะคะ ใส่จะใส่เปลือกมะพร้าวสับนี่เยอะนะ เพราะว่าจะได้โปร่งๆนะคะ ปลูกครั้งแรกนะ ก็ควรจะรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะ พอติดแล้วก็วันเว้นวันหรือ สองสาม วันค่อยรดทีหนึ่งก็ได้นะ สำหรับต้นของเขียวหมื่นปีนี่จะมีอายุยืนเกิน สิบ ปีขึ้นไปนะ จึงเหมาะที่จะใช้จัดสวน เหมาะที่จะเลี้ยงเพื่อความสวยงามในบ้านหรือในที่ทำงานนะคะ เป็นพืชอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะจะปลูกไว้ในร่มนะคะ ในตัวอาคารบ้านเรือนนะ คนนิยมปลูกไว้ในบ้านนะคะ เพราะถือว่าเขียวหมื่นปีเป็นว่านมหาเศรษฐีนะคะ เป็นว่านมงคล แล้วก็มีความเชื่อว่าคนที่ปลูกก็จะมีอายุที่ยืนยาวนะคะ มีอายุยืน มีสุขภาพแข็งแรงนะ นอกจากนั้นยังเป็นพืชที่ช่วยดูดสารพิษฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศในตัวอาคารบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสรรพคุณ ของเขียวหมื่นปีเป็นพืชปลูกง่ายนะคะ ถ้าหากว่าเราปลูกไว้แล้วเขาทรุดโทรมเราก็เอามาดูแลใหม่โดยการเก็บใบที่แห้งใส่ปุ๋ยรดน้ำเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ